بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب زدنا علما وارزقنا فهما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا بالتأويل اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع ودعوة لا يستجاب لها اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان آمين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงได้ประสบแด่พี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงทำให้เราทุกคนนะครับขณะนี้ ผมและพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านได้มีชีวิตอยู่ในเดือน ที่มีความสำคัญอีกเดือนหนึ่งเป็นเดือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงว่าเป็นเดือนที่ผู้คนทั้งหลายนั้นมักจะหลงลืมเป็นเดือนที่ผู้คนทั้งหลายมักจะ เรียกว่าไม่ใส่ใจไม่ให้ความสำคัญ นะครับนั่นก็คือเดือนที่มาระหว่างเดือนอรญับและเดือนรอมฎอนนั่นคือเดือนชะบาน วันนี้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเมื่อหลาย ครั้งที่ได้มีโอกาสได้พบเจอกันก็ได้เน้นพี่น้องว่าเดือนชะบานนอกจากพี่น้องจะได้ถือศีลอดซุนนะห์ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ซึ่งก็มีความดีงามแล้วก็มีฮิกมะห์มากมายพวกเราคงจะได้รับทราบรับฟังแล้วก็ได้เรียนรู้กันนะครับเมื่อครั้งที่ผ่านมาก็เน้นกับพี่น้อง นอกจากได้มีการบวชสุนัตแล้ว นะครับสิ่งที่เราควรจะต้องกระทำก็คือการเคลียร์ตัวเองในสิ่งที่เป็นความผิดทั้งหลายนั่นคือความผิดที่ผมพูดกับพี่น้องในครั้งที่แล้วก็คือเน้นในส่วนของฮักกุลลอฮ์นั่นคืออะไรที่เราได้ผิดพลาดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็พยายามที่จะขอเตาบัตตัวทำการกล่าวอิสติฆฟาร์นะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่วันนี้นอกจากที่เราจะได้เคลียร์บัญชีในรอบปีของเราอย่างที่เราทราบว่าใน1ปีเนี่ยก็จะมีอยู่3วาระด้วยกันใช่ไหมครับรอบวันก็คือเช้ากับเย็นรอบสัปดาห์คือวันจันทร์และวันพฤหัสในรอบปี นี่คือเดือนชะบานเป็นเดือนที่เราจะได้มีการสะสางรวบรวมถ้าเป็นนักธุรกิจก็จะได้รู้แล้วว่าปีนี้บัญชีความดีเรากำไรหรือขาดทุนปีนี้เรามีความบัญชีสิ่งที่เป็นความผิดอะไรบ้างเราก็ต้องพยายามเรียกว่าเคลียร์แล้วก็พยายามขอดุอาต่ออัลเลาะห์แล้วมั่นใจว่าพระองค์จะทรงเมตตากับเรา พี่น้องครับวันนี้อยากจะได้เน้นย้ำกับพี่น้องอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือฮักกุลอาดัม สิ่งที่เป็นสิทธิระหว่างพี่น้องด้วยกันเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังเพราะว่าการที่เราได้มีฮักกุลอาดัมกับพี่น้องของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่นะครับจะติดกันไป จนถึงวัลกิยามะห์เลยนะครับ วันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราได้มีชีวิตอยู่และได้มีโอกาสอยู่เดือนชาบานเป็นเดือนที่รวบรวมบัญชีแล้วก็จึงอยากจะให้พี่น้องได้ สำรวจตรวจสอบครับว่าเรามีอะไรไปล่วงละเมิดพี่น้องเราไหมเรามีอะไรที่ติดค้างพี่น้องของเราไหมเราจงไปขอฮาลาลเขาไปคืนสิทธิ์เขาอย่าเป็นคนที่ไม่ใส่ใจและเป็นคนที่ทำเป็นเรียกว่าไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอย่าลืมนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมวะลาตะฮซะบันนัลลอฮะ ฆาฟิลันอัมมายะอ์มะลุซซอลิมูนะอินนะมายุอัคิรุฮุมลิยอมิ ตัชคอซุฟีฮิลอับซารู อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าเจ้าจงอย่าคิดว่าอัลลอฮฺตะอาลาลืม นะครับในสิ่งที่บรรดาผู้ที่ทุจริตทั้งหลายทำความจริงแล้วพระองค์ทรงหน่วงเวลาไว้ให้กับพวกเขาคือประวิงเวลาเอาไว้นะครับเพื่อหวังว่าเขาจะได้ไปเคลียร์สิทธินั้นให้มันจบกันไปก่อนที่อัลลอฮฺตะอาลาจะเรียกชีวิตเขากลับไปหรือก่อนจะถึงวันกิยามะฮ์ เพื่อวันที่สายตาเจ้าเขาพวกเขาจะได้ประจักษ์ในวันนั้นหมายถึงว่าตัสคอซุฟีฮิลอับซอรในวันที่ สายตาทั้งหลายจะได้เห็นในวันดังกล่าวนั่นก็คือประจักษ์แล้วว่าวันกิยามะห์นั้นมีจริงและในวันกิยามะห์เป็นวันที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะได้คิดบัญชีกับมนุษย์ทุกคนนะครับ และมีหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับอยู่ในการบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรี หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่เล่าจากท่านอบีฮุไรเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลา มันกานัตละฮู มัซลิมะตุนลิอะฮัดินมินอัรฎิฮิเอาชัยอิน ฟัลยะตะฮัลลัลฮุ มินฮุลเยามะกับลาอัลลายะกูนดีนารุนวะลาดิรฮะมุน อินกานะละฮูอามัลุนศอลิฮุนอุคิซะมินฮุบิกดริมัซลิมะติฮิ วะอิลลัมตะกุลละฮูฮะซะนาตุนอุคิซะมินซัยยิอาติศอฮิบิฮิฟะฮุมิละอะลัยฮิ พี่น้องครับ หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ เรา จะได้ฟังถึงความเรียกว่าน่าสะพรึงกลัวและเป็นความที่เราทุกคนนั้นจะต้องพยายามใส่ใจกับสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนกับเราว่าผู้ใดที่เขาทุจริต นะครับมาจากผู้หนึ่งผู้ใด ไม่ว่าการละเมิดการกระทำ เรียกว่าสิ่งที่ทำให้พี่น้องของเขาสูญเสียหรือเสียหายไม่ว่าเกิดจากทางด้านเกียรติยศหรือสิ่งใดก็ตาม ก็ขอให้คนคนนั้นจงไปขออะไรฟัล ยะตะฮัลลัลฮุมิลฮุลเยา ให้เขาจงไปรีบขออนุมัติอนุญาตแก่บุคคลคนนั้นเสียตั้งแต่วันนี้ กอบลาอันยะกูนดีนารุนวะลาดิรฮะมุน ก่อนวันที่ไม่มีเหรียญทองและเหรียญเงินแล้ว แต่สิ่งที่มัน น่ากลัวแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คืออินคานะละฮูอามัลุนซอลิฮุน หากคนคนนั้น ที่เขาได้ไปอาธรรมต่อพี่น้องของเขาแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีอามันที่ซอและห์ก็ตาม อุคิดะมินฮูบิกอดริมัซลิมะติฮี ก็จะถูกยึดไปจากเขาเท่ากับจำนวนสิ่งที่เขาทุจริตจากพี่น้องของเขามา นั่นหมายความว่าเราละหมาดเราถือศีลอดเราอ่านกุรอานเราบริจาคเรามีการงานที่ดี แต่เมื่อเราไปอาธรรมต่อพี่น้องของเราแล้วเราไม่ได้ไปขอฮาลาลไม่ได้คืนสิทธิ์พี่น้องครับ พี่น้องที่ถูกเราอาธรรมบนดุนยาในวันกิยามะห์เขาก็จะยึดความดีเรา เอามาแลกกัน นะครับ เอาสิ่งที่เราอาธรรมเขาเนี่ยเอาละหมาดไปแลกเอาบวชไปแลกเอาความดีไปแลกนะครับ วะอิลลัมตะกุลละฮูฮะซะนาตุนอุคิซะมินซัยอาติซอฮิบิฮิฟะฮุมิลามินฮู และถ้าหากว่าเขาไม่มีความดี หรืออาจจะมีความดีแต่ความดีไม่พอกับสิ่งที่เขาไปละเมิดกับพี่น้องของเขา ความชั่วต่างๆของคู่กรณีของเขาก็จะถูกยึดมาให้เขาเป็นผู้แบกภาระแทนพี่น้องของเขา ว่ายาซุบิลลาห์พี่น้องครับ นัยยะของหะดีษบทนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากพี่น้องครับว่าถ้าหากว่าบนดุนยา เราไปละเมิดกับพี่น้องของเราแล้วเราไม่รีบเคลียร์ตัวเองพี่น้องครับขนาดว่าคนที่มีอามันซอและห์ เขาก็ถูกยึดไป และถ้าหากว่ามีอามันซอและห์ไม่พอ ก็ต้องเอาบาปที่พี่น้องของเขากระทำไว้เอามาแบกแทนให้เขาลดบาปตัวเขาให้เบาที่สุดนะครับแต่ที่เป็นห่วงพี่น้องบางคนความดีก็ไม่มีเลย แล้วก็ยังไปอาธรรมพี่น้องอีกขออนุญาตพี่น้องครับว่ายาซุบิลละห์ขออนุญาตบางคนนี่ถูกลงนรกนี่เรียกว่าถ้าตีเป็นปีก็หลายปีอยู่แล้ว ดันไปอาธรรมพี่น้องอาจสมมุติพี่น้องครับ10 ปีกลายเป็น20 ปี50 ปีกลายเป็น100 ปี แต่อย่าว่าแต่10 ปี100 ปีวันเดียวก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปอยู่ในวันนั้นในวันที่นรกของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงเผาผลาญบรรดาคนที่นะครับทรยศต่ออัลเลาะห์บรรดาคนที่ฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องนะครับมีนักปราชญ์ท่านหนึ่งบอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาสร้างระหว่างชั้นฟ้าหนึ่งเนี่ยนะครับ ระหว่างชั้นหนึ่งของสวรรค์เนี่ย7ชั้นฟ้าและแผ่นดิน คนที่ขาดทุนคือใครพี่น้องครับสวรรค์มีตั้ง100ชั้นระหว่างชั้นเนี่ย7ชั้นฟ้าแผ่นดินแต่เราไม่มีที่สักที่ยืนสักสองเท้าในสวรรค์เนี่ยเราจะเป็นคนอย่างไรพี่น้องในวันนั้น ความใหญ่ความกว้างของสวรรค์มันมากมายมหาศาลที่เหนือจินตนาการแต่น่าเสียดายเลยเราเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์แล้ว เราเป็นมุสลิมแล้วรู้ทุกอย่างแต่น่าเสียดายวันกิยามะห์ในวันพิพากษาเรายังไม่มีโอกาสเข้าไปยืนสักส่วนหนึ่งของสวรรค์ในวันนั้นเราจะเป็นคนที่เศร้าที่สุดพี่น้องครับก็อยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสเคลียร์ตัวเองในเดือนชะอ์บานซึ่งเป็นเดือนที่อัลเลาะห์ตะอาลาก็จะได้รวบรวมและก็ได้เคลียร์บัญชีเราให้จบกันไปก่อนเข้าสู่รอมฎอนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องก็คงจะไม่มีอะไรติดค้างกับพี่น้องนะครับเราก็ต้องระมัดระวังว่าอย่าไปละเมิดอะไรเขาแต่ถ้าเกิดว่าเรามีแหละครับก็รีบเคลียร์ซะนะครับนอกจากบวชใช้แล้วสำหรับมุสลิมะที่อะไรที่มีประจำเดือนหรือมีอะไรก็แล้วแต่ว่าที่ไม่สามารถบวชก็รีบบวชใช้ซะหรือคนที่เจ็บป่วยก็รีบบวชใช้อันนี้ก็เป็นฮักกุลลอฮ์ที่เราจะต้องเคลียร์แต่ฮักกุลอาดัมเป็นสิ่งที่ฝากให้พี่น้องให้รีบเคลียร์เดือนชะบานนี้เพื่อเราจะได้เคลียร์ตัวเองให้ขาวสะอาดเพื่อเราจะได้ต้อนรับรอมฎอนด้วยความสุขความดีใจและเก็บเกี่ยวคุณงามความดีสมกับเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ไม่มีอะไรที่จะพิเศษไปกว่าเดือนที่ประตูสวรรค์ทั้งหมดจะถูกเปิดเดือนที่ประตูนรกทั้งหมดจะถูกปิดลงและอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะพันธนาการล่ามชัยฏอนที่จะมาล่อลวงเรามันคงไม่มีบรรยากาศอะไรอีกแล้วที่จะง่ายและยิ่งใหญ่กว่ารอมฎอนแต่อยากจะให้เราเข้ารอมฎอนด้วยความรู้สึกที่มันมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจและให้เราเคลียร์สิ่งที่ไม่ดีออกตัวตักตัวของเราให้หมดอย่าให้เหลือแม้สักผงธุลีที่เป็นความผิดพลาดขอให้เราจงรีบนะครับตักตวงความดีงามให้มากที่สุดบนชีวิตอันแสนสั้นกับชีวิตนิรันดรที่มันไม่ย้อนกลับคืนนั่นคือชีวิตอาคิเราะห์ครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์